ประเทศอินเดียหรือภารตะ เป็นประเทศประชาธิปไตยที่มีประชากรมากที่สุดในโลก คือมากกว่า 1,200 ล้านคน มีรูปหัวสิงห์ 4 หัว หันหลังพิงกัน เป็นตราราชการแผ่นดิน หัวสิงห์นี้ได้มาจากหัวเสาพระเจ้าอโศกที่สารนาถหรือป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ประเทศอินเดียมีหลากหลายศาสนา แต่ไม่มีศาสนาประจำชาติ อินเดียเป็นแหล่งกำเนิดศาสนาที่สำคัญเช่น ศาสนาฮินดู ศาสนาเชนหรือไชนะ
जो दिल में छुपी है मेरे, जो दिल में छुपी है तेरे,
ศาสนาพุทธ และศาสนาซิก ส์
धड़कन पे वो चाहत लिख दे, कहता है दिल दीवाना।
ข้อมูลปี 2011 บันทึกไว้ว่ามีผู้นับถือศาสนาฮินดูประมาณ 80% นับถืออิสลาม 15% นับถือคริสต์ 3% นับถือซิกส์ 1.7% และมีผู้นับถือศาสนาพุทธเพียง 0.37% นอกนั้นคือลัทธิอื่นๆ อินเดียรัฐพิหาร เป็นที่รู้จักกันดีของนักแสวงบุญคนไทย เพราะพุทธคยาเป็นจุดสำคัญ และเส้นทางนี้เป็นเส้นทางตามรอยพระพุทธองค์คือสังเวชนียสถาน ที่นักแสวงบุญคนไทยชอบไป สถานที่แรกก็คือ สถานที่ประสูติคือสวนลุมพินีวันที่ประเทศเนปาล สถานที่ตรัสรู้คือคยาเมืองคยา สถานที่ประถมเทศนาคือสรนาถหรือป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ที่เมืองพาราณสี และสถานที่ปรินิพพาน คือเมืองกุสินารา เส้นทางนี้คือเส้นทางสังเวชนียสถาน ของนักแสวงบุญคนไทย รัฐพิหารอยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศอินเดีย ประชากรส่วนมากยากจนและมีขอทานเยอะ รัฐพิหาร อยู่ในตำแหน่งรั้งท้ายของรัฐอื่นๆในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม นโยบายจากส่วนกลาง ไม่ได้ให้ความสนใจเท่าที่ควร
देना मुझको धोखा, तेरी ओर खिंची चली
รัฐพิหาร มี ประชากรมาก เป็นอันดับ3ของประเทศ
खुद को कितना रोका।
ประชากรส่วนใหญ่อยู่ในชนบท ประกอบอาชีพเกษตรกร มีผู้อยู่ในเมืองเพียงประมาณ 12% เท่านั้น
कहता है दिल दीवाना।
ประชากรประมาณ 60% มีอายุต่ำกว่า 25 ปี และเป็นรัฐที่มีเยาวชนสูงสุดในประเทศ ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดู รองลงมาก็คืออิสลาม เนื่องจากประชากรในรัฐพิหารอินเดียนั้นมีจำนวนมาก และส่วนใหญ่ก็เป็นคนจนอยู่ตามต่างจังหวัดหรือชนบท ฉะนั้นเวลาไปที่ไหนมักจะเจอคนเดินเต็มถนนไปหมด จึงได้ฉายาของอินเดียว่าเป็นเมืองคนเดิน อีกสิ่งหนึ่งที่เราพบก็คือชีวิตมนุษย์กับสัตว์เลี้ยงมีความผูกพันกันอย่างแนบแน่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัวควายและแกะ ฉะนั้นสัตว์เหล่านี้จะได้อยู่กันกับมนุษย์อย่างใกล้ชิด และให้ความรักความอบอุ่นกันอยู่เสมอ เพราะได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะมนุษย์ได้พึ่งพาสัตว์ ชาวอินเดียโดยเฉพาะผู้หญิงนิยมเขียนขอบตาดำตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก ที่เรียกว่า กายันหรือคายันซึ่งเป็นถ่านผสมกับสมุนไพร สิ่งที่เราเห็นมากที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือการขนสิ่งของต่างๆโดยใช้เทินบนศีรษะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายหรือเด็กโดยเฉพาะในท้องนาหรือตามถนนหนทาง ด้วยเหตุดังกล่าวอินเดียตรงนี้จึงได้ฉายาอีกฉายาหนึ่งก็คือเมืองคนใช้หัว ซึ่งก็ดูเหมือนจะฝึกกันมาตั้งแต่เด็ก
देखते ही उसको
ๆไม่เจอหาบหรือคอนเหมือนบ้านเรา ต้องยอมรับตรงๆว่าที่มาแสวงบุญเส้นทางสังเวย คือต้องการมารู้มาเห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอินเดียด้วย
एक दीवाने लड़के ने इशारा कर दिया,
จากคำที่เล่าลือของคนที่มาเห็นไปก่อน
एक बार करके फिर दोबारा कर दिया।
มาเห็นแล้วก็รู้สึกมีความชื่นชมในความรู้สึกเขา
देखते ही उसको मुझे जाने क्यों लगा, मैंने पहले पहले प्यार का नजारा कर लिया।
ยอมรับในสิ่งที่พอ เพียง ร้านค้าเล็กๆน้อยๆ ก็ดังที่เห็น เรามีคำถามในใจอยู่อีกอย่างหนึ่งคือไม่ว่าจะไปเมืองไหนรัฐไหนมักจะพบแต่ผู้ชายทำมาค้าขาย เช่นนั่งขายของในร้านบ้างในชนบทบ้าง ฉะนั้นจึงได้ฉายาอีกฉายาหนึ่งของอินเดียว่าเมืองผัวเฝ้าห้างว่าเช่นนั้น เมืองคนใช้หัวเมืองผัวเฝ้าห้างเป็นสโลแกนที่มักจะพูดสัพยอกกัน
क्या हुआ दीवानगी में दिल अगर ये खो गया।
ที่จริงแล้วก็เห็น มีผู้หญิงขายอยู่ด้วยเช่นกัน เมืองแขก ผู้ชายเขานิยมกินหมากกินพลู
बढ़ रही है चैन एक पल नहीं।
दिल मेरा भी कह रहा है डोल जा संभल नहीं।
हमने दिल ये आज से तुम्हारा कर दिया, हमने दिल ये
आहा,
ร้านตัดผมตาม
आज से तुम्हारा कर दिया।
ชนบทก็เป็นเช่นนี้
देखते ही उसको मुझे जाने क्यों लगा, मैंने पहले पहले प्यार का नजारा कर लिया।
และ การตากเสื้อผ้าอาภรณ์เขาก็ไม่มี ราว มักจะตากตามพื้นสนามต่างๆ จึงได้ใช้ยาอีกใช้อย่างหนึ่งว่าเมืองไม่มีราวตากผ้าว่าฉะนั้นบางทีก็หลังคา สถานที่พักอาศัย เห็นเขาเดินไปมาเหมือนว้าวุ่น สมกับเป็นเมืองที่มีคนเยอะ ไปไหนไปไหนไม่ว่าบ้านนอกหรือในเมืองก็เดินอยู่เรื่อยๆจนมีคำถามในใจว่าเอ๊ะเขาจะไปไหนกัน
दिल के धड़कनों में तेरी चाहतों का शोर है,
ทั้งคนทั้งยานพาหนะ
दिल तो दिल है दिलरुबा, दिल पे किसका जोर है।
ทั้งสัตว์เลี้ยงเขาก็ ไปด้วยกันสวนกัน ไปสวนกันมา แต่ไม่ปรากฏเห็นว่ามีอุบัติเหตุทางถนน
हम फिदा है तुम पे, आओ पास आके देख।
ก็ดีไปอย่าง นี่ก็คือบ้านเขาเมืองเขา
तुम भी जाने जाना हमको आजमा के देख लो।
ไม่ใช่บ้านเขาเมืองเรา สามล้อก็มีเหมือนบ้านเรา
एतबार हमने तुम्हारा कर लिया, एतबार हमने
บางเขตบางเมืองบาง พื้นที่ที่ออกไปห่างไปหน่อย
तुम्हारा कर लिया।
เราก็จะพบ
देखते ही उसको मुझे जाने क्यों लगा, मैंने पहले पहले प्यार का नजारा कर लिया।
บ้านเรียง รายตามริมถนน อย่างที่เห็นอยู่นี้ เขาบอกว่า บ้านไม่มีบ้านเลข ที่ มีเยอะแยะ เวลาอุบัติเหตุ พายุมาฝนตกน้ำท่วมเขาบอกได้รับเดือดร้อนมากมายเขาบอกก็คือคนเหล่านี้แหละว่าเช่นนั้น
एक दीवाने लड़के ने इशारा कर दिया,
การมีชั้นวรรณะก็ทำให้เขาอยู่ได้
एक बार करके फिर दोबारा कर दिया।
นะพออยู่พอเอาตัวรอดไปวันๆ
देखते ही उसको मुझे जाने क्यों लगा, मैंने पहले पहले प्यार का नजारा कर लिया।
ส่วนการทำ มาหากินเรา ก็ไม่ทราบว่าเขา ทำอะไรบ้าง นี่ก็คือมุมหนึ่งของชีวิต พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เขาบอกว่าคนและสัตว์มีสิทธิเท่าเทียมกัน ฉะนั้นบ้านติดดินบ้านดินหรือเตี้ยๆเขาก็จะแบ่งห้องเป็นห้องหนึ่งห้องของคน อีกส่วนหนึ่งเป็นห้องของสัตว์เป็นห้องของวัวของควายก็มี
हम बड़ी दूर
อยู่เรียงเคียงคู่กันไป
चले आए हैं चलते चलते।
อินเดียเขาถือว่าวัวเป็นเทพเจ้าเป็นตัวแทนของเทพ วัวให้ประโยชน์แก่มนุษย์มากมาย อย่างน้อยเช่นให้นม 2 ให้แรงงาน 3 ให้เชื้อเพลิง นั่นคือคุณประโยชน์ที่วัวให้แก่มนุษย์ เราดื่มนมวัวตลอดชีวิต ส่วนดื่มนมแม่อาจจะไม่กี่ปี
हम बड़ी दूर चले आए हैं,
นั่นก็คือเรื่องของความเชื่อมาบวกกับความ จริงทำให้ชีวิตอยู่ได้
चलते चलते
สโลแกนหรือฉายาอีกฉายาหนึ่งของอินเดียก็คือ
हम बड़ी दूर चले आए हैं,
มีกองขี้ที่หน้าบ้าน
चलते चलते
ในที่นี้หมายถึง ขี้วัวขี้ควาย
आओ अब लौट चले शाम के
บริเวณข้างฝาผนังกำแพงหรือฝาบ้านก็จะมีขี้วัว
ढलते ढलते,
ผสมแกลบผสมฟางปั้นเป็นก้อนมาแปะติด
आओ अब लौट चले शाम के ढलते
ตากแห้งเอาไว้เพื่อทำเป็นเชื้อเพลิง
ढलते।
เสร็จแล้วก็นำมากองกันไว้เป็นกองเล็กกองใหญ่ก็สุดแท้แต่ จึงได้ฉายาว่าเมืองมีกองขี้ที่หน้าบ้าน และนั่นก็แสดงว่าเป็นผู้มีอันจะกินผู้มั่งคั่งมีสัตว์มงคลเยอะแยะ การใช้แรงงานสัตว์ก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่แตกต่างกัน <laughs> บ้านเรายังใช้ลิงขึ้นมะพร้าวใช้วัว ลากเกวียน ใช้ควายไถนาอันนี้ก็เช่นเดียวกันเขาบอกว่ามีสโลแกนอีกเช่นเดียวกันว่าถ้าเป็นวัวอย่าเป็นวัวแขกถ้าเป็นม้าอย่าให้เป็นม้าศรีลังกาว่างั้นเพราะว่าใช้งานเยอะ แต่ก็มีผู้สังเกตว่าวัวแขกหรือวัวอินเดียนั้นได้กินแต่หญ้าแห้งฟางแห้ง ไม่เหมือนวัวไทยมีหญ้าเขียวๆหญ้าอ่อนๆให้เคี้ยวอยู่เสมอ
बहके जज्बात हैं छूने से महक जाएंगे,
นี่คือคุณครูใจดี โรงเรียนของเขาก็เช่นกับบ้านเรา
ऐसे हालात में
โรงเรียนบ้านนอกโรงเรียนในอำเภอหรือโรงเรียนในจังหวัดก็สุดแท้แต่เครื่องแบบการแต่งกายก็
हम दोनों बहक जाएंगे,
มีความพร้อมต่างๆกันไป
बन के तूफान जागे अरमां,
มีหลายสิ่งหลายอย่างก็เหมือนกับ บ้านเราในอดีตสมัยเรา เป็นเด็กๆการไปโรงเรียนก็
दिल की शम्मा न भड़क जाए,
เช่นนี้ เดินลัดป่าลัดทุ่งลัดดอนไป
यूं जलते जलते
ก็มีความสนุกสนาน เล่นกันไปในระหว่างเพื่อนฝูงนักเรียน
हम बड़ी दूर चले आए हैं,
ข้างหน้าคืออนาคต
चलते चलते।
हम बड़ी दूर चले आए हैं,
อาคารเรียนป้ายโรงเรียนก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเผลอๆสนามก็คือห้องเรียน
चलते
อาชีพหลักก็คือเกษตรกรรมการทำนาข้าวสาลี ยังไม่ค่อยเห็นมีเทคโนโลยีเท่าไหร่ ทำมาค้าขายทอดโน่นทอดนี่ขายก็เป็นความสุขตามประสา
इश्क है
เครื่องมือเครื่องใช้ภาชนะต่างๆเขาก็พยายามเต็มที่ก็ได้แค่นี้
ये हंसी
มาอินเดียมาทำบุญมาแสวงบุญมาหาประสบการณ์ก็ได้พบได้เห็นวิถีชีวิตตามคติชนพื้นบ้าน ทำให้เรารู้ว่ายังมีอะไรๆอีกมากมายที่แตกต่างกันไป บางท่านก็บอกว่ามาอินเดียระวังเรื่องความสะอาดห้องน้ำห้องท่าก็ต้องทำใจ เพราะเขายังใช้ธรรมชาติอยู่มาก พาราณสีก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่มีการเผาศพทั้งวันทั้งคืน เผาริมแม่น้ำคงคา
हम बड़ी दूर चले आए हैं,
มีญาติพี่น้องไม่กี่คนที่มาเผา นี่ก็คือประเพณี
चलते चलते।
การปล่อยทุกข์ก็คงปล่อยจริงๆได้เห็นมาจึงนำมาเล่าสู่กันฟัง
आओ अब लौट चले शाम के ढलते
นี่คือรัฐ
ढलते
พิหาร
हम बड़ी दूर चले आए हैं।
ประเทศอินเดีย สวัสดีครับ
चलते चलते हम बड़े दूर चले आए हैं, चलते चलते।